นี่นะครับดู กระท่อม10 วันของผมครับผมปลูกไว้3ภาชนะนะครับกระบะใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับดกมากเลยนะครับปลูกแบบวิธีผมนะครับเห็นไหมครับ ต้นโตเร็วด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ10 วันนะครับ10 วัน เห็นไหมครับ ดกมากเลยครับ ไอ้นี่ไม่ต่ำกว่า800นะครับกระถางใหญ่ครับ ไม่ต่ำกว่า800ต้นนะครับขั้นต่ำครับ กระถางเล็กนี่ไม่ต่ำกว่า600นะครับ600ต้องได้ครับ นี่ครับ2กระบะ ถ้าใครมีสวนมีอะไรต้องการอยากเอาไปทำต่อยอดนะครับ กระบะเล็กนี่ 2,000 นะครับกระบะละ 2,000 ไปขายต้นเท่าไหร่ครับคุณได้คุ้มเลยนะครับ นี่ครับกระบะใหญ่นี่ 3,000 ถ้าใครจะเอานะครับติดต่อมาได้นะครับ